โปรโตีนจากพืชให้โปรโตีนสูงถึง11กรัมต่อซองมีกรดอะมิโน,โนจำเป็นครบถ้วนบรนเชนอะมิโน,โนแอซิดสูงถึง1,951มิลลิกรัมนอกจากนี้วีแกนยังมีอิลิทิทเลสารให้ความหวานที่ไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดแล้วยังมีแคลเซียมฟอสฟอรัสวิตามินดีก<ง>็งผมถั่วเหลืองผมถั่วันเตาสีทองผมเกิดที่อเมริกา รู้จักปะส่วนเราถั่วนตาสีทองมาจากยุโรปป๊บอ่ะที่บ้านผมเขาควบคุมการเก็บเกี่ยวของพวกผมอย่างดีดูแลทุกขั้นตอนอยู่ในพื้นที่กำหนดไม่มีสารตกค้างส่วนเราได้รับการรับรองว่าไม่มีการตัดแต่งพันธุก,กรรมมาตรฐานยุโรปเลยนะผมนะ่ะไม่ธรรมดานะเพราะผมคือไอโซเลตโปรตีนเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองที่สกัดเข้มข้นที่ดึงเอาไขมันและน้ำ ผมเลยต่างจากน้ำตู้หู้ไงและผมก็ยังมีกรอดอะมิโนจำเป็นจำเป็นยังไงอ่ะคืออะไรกรอดอะมิโนจำเป็นคือหน่วยย่อยของโปรตีนที่มนุษย์สร้างเองไม่ได้แล้วไงต่อและผมก็มีคุณภาพโปรตีนเต็มคือกินเข้าไปปุ๊บด,ดูดซึมปัะแล้ว ของเราก็เท่ากับศูนย์คอเลสเตอรอลก็เท่ากับศูนย์โอเคเหมือนกันเลยและที่สําคัญเราได้รางวัลรับรองจากยุโรปว่าเราเป็นโปรตีนที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีถูกต้องเราเป็นโปรตีนจากพืชไม่ต้องเบียดเบียนสัตว์พวกเราอะพร้อมพลีกายให้มนุษย์อยู่แล้วเอ้า็็ีีัั้งคู่นี่ ไปกิฟฟรินกิฟฟรินวีแกนมัลติแ p l a โปรตีนเอารอยได้โปรโตีนจากพืชให้โปรโตีนสูงถึง11กรัมต่อซองมีกรดอะมิโนโจำเป็นครบถ้วนร้านเชนอะมิโนแอ,อซิดสูงถึง1,951มิลลิกรัมนอกจากนี้วีแกนยังมีอิเล็กิทอลสารให้ความหวานที่ไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดแล้วยังมีแคลเซียมฟอสฟอรัส <Ford Forest. S 3> วิตามินดี และอะิโซฟาโวนที่ดีต่อหัวใจแต่เดียววีกันเขาดีนะแล้วเหมาะกับใครอ่ะก็เหมาะกับคนที่ไม่ต้องการโปรโตีนจากเนื้อสัตว์หรือต้องการลดการทานเนื้อสัตว์ผู้ที่ทานเจมังสวิรัตผู้ที่รักสุขภาพหรือจริงๆแล้วก็ทุกคนในครอบครัวตั้งแต่เด็กที่อยู่ในวัยเจริญเติบโตคนที่ดูแลรูปร่างหรือว่าอยากสร้างกล้ามเนื้อวัยทํางานคนที่บํารุงผิวพรรณ พราะว่าโปรตีนเป็นตัวตั้งต้นของกลูตาไทโอนแล้วก็ผู้สูงอายุที่กล้ามเนื้อเริ่มสลายตัวแต่จริงๆแล้วผู้สูงอายุต้องการโปรตีนมากกว่าในวัยรุ่นอีกนะเพราะว่าต้องการไปชดเชยโปรตีนที่ขาดไปผู้ป่วยก็ดื่มได้เช่นผู้ป่วยโรคหัวใจเพราะมีไอโซฟาวนไขมันศูนเปอร์เซนคอเลสเตอรอลศูนย์และผู้ป่วยเบาหวานเพราะน้ําตาลต่าชงได้กับน้ําอุ่นน้ําอุณหภูมิห้อง หรือเชคกับน้ำเย็นกิฟต์รีนวีแกนมัลติแพรนต์โปรตีนชงแบบไหนก็อร่อยที่สำคัญหอ<ผ>มกลิ่นมบาราคาก็ไม่แพงด้วยชีวิตดีขึ้นถ้ามีกิฟต์รีนวีแกน